รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าบอกเลยว่า Dance ไม่ใช่แค่น้ำหอมนะคะ แต่เขาเป็นนวัตกรรมใหม่ที่แบบเป็น 2 in 1 ที่ใช้ได้ทั้งผมแล้วก็ผิวคือทำให้ผมของเราผิวของเราหอมวิ้งในบลิ้งเดียวได้เลยค่ะ เขาเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่น luxury แล้วก็ทำให้ผมและผิวของเราเนี่ยได้แบบได้หอมแล้วก็ได้ shine ออกมาค่ะ Dance นะคะบอกเลยว่ามีแค่ขวดเดียว เราก็หยิบออกจากบ้าน แล้วเราก็เหมือนเราเป็นคนทำคอนเทนต์เราต้องพร้อมตลอดเวลาใช่ไหมคะ เรา ready เราก็หยิบพร้อมเลย พร้อมทั้งผมแล้วก็ผิวของเรามันต้องหอมทันทีในขวดเดียว เราก็ต้องนี่เลยค่ะ มันแสดงความเป็นตัวหนูมากๆ นี่ หอมมาก เวลาเราอยากจะ มั่นใจเราอยากจะ shine เราอยากมีความหอมที่แบบว่าหอมฟุ้งไปทั่วกรุงเทพเลย เพราะว่าวันนี้เราแบบมาในธีมที่แบบจะมาโชว์ความหอมฟุ้งทั่วกรุงเทพใช่ไหมคะเราก็เนี่ยเราได้ความมั่นใจจากตัว Dance ที่ทำให้เรามั่นใจทุกที่เลยค่ะ ผมด้วยแล้วก็ผิวด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขามีไฮยาเคราตินค่ะ นี่ตัวนี้ เพราะว่าปกติเราจะแบบฉีดแค่น้ำหอมใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้คือเขามีตัวบำรุงที่ทำให้ผมของเราอ่ะ มันแบบไม่ชี้ฟูด้วยค่ะ ทำให้ผมของเราหอมด้วย แล้วก็บำรุงด้วย moment ที่เราแบบว่า อยากหอมปุ๊บ เราก็หยิบขึ้นมาฉีดได้เลย มั่นใจ แป๊บเดียวเท่านั้น ลองไหมคะ อยาก bling ไปด้วยกันไหมคะ นี่ ว้าว bling เดียว พี่ขอ3คำใช่ไหมคะ หนูให้4คำเลยค่ะพี่4คำนะคะ หอมวิง bling เดียว นี่ต้องหันตัวหลักทางนี้ด้วย นี่น้องแดนซ์นะคะ หอมวิง bling เดียว มันหลาย bling แล้วนะคะเนี่ย ขอโชว์ค่ะ ขอฉีดโชว์แม่ วิง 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 ว้าวไม่ได้มาโชว์แค่ผิวอะโชว์ผมด้วย ก็ยังทำออนไลน์ค่ะหนูแบบว่าโตมากับออนไลน์ แล้วก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ เราจะลงคอนเทนต์ ค่ะทุกๆทุกๆอาทิตย์ หรือว่าขยันหน่อยก็ทุกๆวัน แล้วก็จะมีช่องทางติดตามได้หมดเลยค่ะ TikTok IG หรือว่าเป็น YouTube ก็ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ช่องทาง ละครนะคะ ก็กำลังรออยู่ รอชมกันได้เลยเพราะหนูก็รอชมเหมือนทุกคนเหมือนกัน ค่ะ เป็นละครเรื่องแรกที่รอไปพร้อมๆกันนะคะ